วันนี้เราจะบุกป่าไปดูข้าวโพดในวงเล็บไม่กี่ต้นนะคะ ปลูกไว้ตอนที่เริ่มลงแตงเหมือนกันนะคะ เจอฝนนะคะ เน่าหมดนะคะ เหลือแค่ไม่กี่ต้นนะคะ เผลอแป๊บเดียวตอนนี้ เป็นฝักแล้วนะคะ แต่ว่าฝักโตมาก โตเกินไปนะคะ ดูค่ะ กระต้อยเดียวนะคะ เอ้ยนะคะ ปลูกทิ้งไว้ ปลูกทิ้งไว้จริงๆค่ะ ปลูกทิ้งจริงๆ ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้รดน้ำ ไม่ได้พรวนดินอะไรเลย สังเกตนะคะว่านับต้นได้นะคะ แต่ก็ยังเห็นว่าเป็นข้าวโพดอยู่เนาะ ในระหว่างนั้นเราก็เหลือบตาไปเห็นมะนาวอีกแล้วนะคะ ตอนนี้โตพอที่จะเด็ดได้อีกแล้วนะคะ ช่วงนี้มะนาวเริ่มแพงอีกแล้วนะคะ ขอเด็ดไปทำกับข้าวเลยนะคะ เดี๋ยวปลูกใหม่นะคะ เดี๋ยวรอเก็บหญ้าก่อน เดี๋ยวจะฉีดหญ้าแล้ว พอช่วงนี้ฝนเริ่มซาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะฉีดยาหญ้าอีกสักรอบนึง เดี๋ยวจะลงใหม่ให้เป็นทางการมากกว่านี้นะคะ อันนี้มีแต่หญ้ามากกว่าข้าวโพดนะคะ มันก็จะมีประปรายแซมๆ อุ้ยฝั่งโน้นเยอะ มันหักได้หรือยังเนี่ย ฝั่งโน้นเหมือนจะเป็นฝักแก่แล้ว ไปดูหน่อย อุ๊ย ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ ต้มได้แล้ว หักข้าวโพดไปต้มกันนะคะ ได้ที่แล้วเนาะ ข้าวโพดเรานะคะ มันยังไงไม่รู้นะ รสชาติครั้งแรกนะคะ ที่ปลูกแล้วก็ปลูกทิ้งๆไว้เฉยๆนะคะ ก็ออกฝักให้อยู่นะ เขาเรียกเป็นฝักใช่ไหมข้าวโพดนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไปต้มดูนะคะ